สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องวิลล่านะจ๊ะ
มาพี่ ที่ตก อันนี้มันขั้นไหนโยนมอนอันนี้มันฝืดคือ
เอาคันคัน เริ่มจะคันแล้วจ้า เริ่มจะคันแล้ว โอ้ยอารมณ์ดีขนาดเลย
ว่าใจครับ
<laughs> เป็นไง เป็นไงอ่ะคันดูคันดูเร็ว <laughs> ไปบ่เป็น เอาคันคัน คันมาเร็วคันมาเร็ว คันมาเร็ว <laughs> คันบ่เป็น
มาเลยมาเลย เร็วๆมาเด้อมาเด้อไปป้าได้ดิ ไปก็เด้อ ไปกันเด้อ เอา
เอา
หนักดัก ไปกันเด้อพ่อไปกันเด้อ พ่อไปกันเด้อ ไปกันเด้อนี่ไปลากันเด้อไปกันเด้อ
เอา
มาเร็วมาเร็ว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 
เอา เอา
เร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วไปกันเด้อ
ไปได้ปะไปได้ปะ ไปได้ปะน่ะ ไปได้ปะ มา <laughs> ไปบ่เป็น
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีน้องวิลล่าแล้วก็ ยายซ่าด้วย วันนี้มีของฝากจาก FC จากอุบลราชธานีนะจ๊ะ เอาของมาฝากน้องวิลล่า อ่ะขอบคุณสิจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณจ้ะเดี๋ยวจะเปิดให้ เบิ่งก่อนว่ามันเป็นไง น้องวิลล่าได้รับของฝากแล้วนะจ๊ะคุณ อุ้ยเบิ่งนู้นมีหยังไว้นะหัน น้องวิลล่าเปิดดูสิ เปิดดูสิว่ามีอะไรวะอยู่ตรงนั้นน่ะ เปิดดูสิ เดี๋ยวยาหาให้มาเปิดกันฮะ เอาอะไรเปิดเนาะเนาะ ดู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  มีอะไรวะอยู่ตรงนี้มีอะไรจ้าเดี๋ยวดูก่อนเด้อเดี๋ยวดูก่อนไหนดูดิ อ่ะอ่ะ โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งซื้อไผนี่ โอ้ชื่อยายซ่าเลยจ้า เดี๋ยวดูดูดู เปิดดูก่อนนะจ๊ะโอ้ <laughs> เปิดไปได้ ของฝากจาก FC นะจ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่มากเด้อ ให้น้องวิลล่าจ้ะคุณว่า โอ้นี่คืออะไรวะ โอ้ นี่คือกำไลขานะจ๊ะสีเงินแล้วก็สีทอง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆจ้า เดี๋ยวเราใส่ลองเบิ่งกันนะ วิลล่าเอาสีใด วิลล่าเอาสีใดวะ เอาสีใดลูกโอ้เอาสีใดเอาเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาเร็ว วิลล่าจะเลือกละวิลล่าจะเลือกแล้วเอาสีใด เอาสีไหนลูก เอาสีใดเร็วสีไหน วิลล่ามาใส่ลองดูซิมันสวยไหมสวยไหมอ่ะนั่งลงนั่งลงคุณยายใส่ให้ ลองมึงเด้อ เอาวิลล่ามาใส่ดูจ้าเอาสีใด สีใดเอาสีใดนี่ เอาสีใดนี่ เอาสีใด สีใด เอาสีไหน เอาสีไหนจ้า เลือกบ่ถูก <laughs> ใส่สีเงินลองเบิ่งนะ เวลาตื่นขึ้นมามันจะกระลิ่งกระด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 ิ่งเด้ ขามา ขามา
เจอผลการค้นหาตามนี้นะ
อ่ะ จิ๊บนาน นาน นานใส่แล้ว กระดิ่ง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  กระดิ่ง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  งามบ่งามบ่ เอากินอย่างเดียวจ้าไม่เกี่ยวกับอะไรเลยกินอย่างเดียว นี่ดิยุขานี่ดินี่ดิ อันนี้ใส่ขาตรงนี้ให้นะ มาจับตัวนี้ไว้จับตัวนี้ไว้ ใส่เสร็จหรือยังใส่สีเงินไปก่อนใส่สีเงินก่อนเอาเดี๋ยวมึงดูงามบ่น่ารักบ่นานมันก็เสียงมีเสียงมากระลิงวะเสียงมากระลิงวะ นี่ เอาบ่เห็นซ้ำ อ่ะ นี่ นี่ <laughs> เอ้า เห็นปะ วิลาเห็นปะเห็นขาปะอ่ะยิ้ม อ่ะยิ้มหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหน่อยจ้า เอ้า เอ้า อ้าได้มากระลิงแล้วได้มากระลิงแล้วเจ้าสีนอนจังไดบัดนี้เอ้าเอ้า จุ๊บ หัวเสียบหัวเสียบ ขอบคุณ FC มากๆนะจ๊ะจากอุบลชาขอบคุณที่ มีสีเงินแล้วก็สีทองให้น้องวิลล่าเด้อขอบคุณค่ะมิลูกขอบคุณค่ะ วิลล่าได้มาไกกำไรขา กำลัง สนใจกำไรขาบ่สนใจเลย บ่ สนใจกำไรขาเสย เอ้า <laughs> เอ้า เอ้าเอ้า ไง ขอบคุณมากๆนะจ๊ะขอบคุณ ขอให้ค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยนะจ๊ะสำหรับของฝากวันนี้จ้าขอบคุณค่ะ